เอาครับผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม daydream forgotten sorrow นะผมหรือว่าเกมภาษาไทยที่มีชื่อว่าฝันกลางวันลืมความเศร้าแล้วประเด็นคือตอนนี้มันเล่นยังไงหรออ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปมั่วซั่วตัวเหลงเอาแล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวเราดันกล่องดันไปทำไมอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันดันกล่องอันนี้ก็ตกดิฮะเอาถ้างั้นเดี๋ยวเราก็กระโดดข้ามไปไหมอันเนี้ยอ่า แล้วก็ เคลี้ยงน้องหมีไปฝั่งนู้น ชึบโอเคเฮ้ยหน้าจุ่มดิน <laughs> หน้าจุ่มดินแล้วลูกเออไปดันคันโยกมาฮะเรียบร้อย ทำดีมากอ่าอันนี้เราก็ต้องโยนน้องหมีขึ้นไปข้างบนไหม เนี่ยเราโยนไม่ถึงนะเนี่ยแป๊บนึงนะ เราบิดคันโยกกลับได้ไหม นี่ไงบิดได้แป๊บนึงนะนี่ไงไปหมุนคันโยกไปลูกเออไปหมุนคันโยกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งนู้นเพื่อมาหยิบกล่องนี่ไงเรา อ่ะเรียบร้อยแล้วน้องหมีลูกไปคันโยกมา แล้วเราก็ดันกล่องมาทางนี้ แล้วเราก็จะได้กระโดดขึ้นไปได้อ่าสวยอันนี้สวยเลยตามแผนตามแผนเดี๋ยววันนี้เรามาในส่วนของเกมลับสมองประลองปัญญากันบ้างนะวันนี้ช่วงนี้เล่นแต่เกมชิวๆมาเยอะ <laughs> ขอเล่นเกมแนวตรึงเครียดบ้างแล้วกันนะแล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งนะเกมนี้เอ่อมีเนื้อหาแก อะไรทำทำไมเนี่ยจะบอกว่าเกมนี้มีมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเอ่อแมงมุมด้วยนะฮะเออถ้าเจอไม่เจอเดี๋ยวผมว่ากันอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวผมเตือนไว้ให้ตอนอ่าต้นคลิปแล้วกันนะเพราะว่ามันมีเอ่อมันมีข้อความระวังไว้ด้วยเอออาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะน่ากลัวสยองขวัญนะฮะทีนี้ผมต้องไปยังไงต่อกระโดดเกาะเชือกข้างหน้าเหรอเฮ้ยผมลืมปุ่มวิ่งอ่ะมันวิ่งไงอ่ะแล้วประเด็นคือผมจะเกาะได้ไหมเนี่ยผมเกาะยังไงอ่ะเออนั่นดิชิบหายแล้วลืมปุ่มแล้วคือประเด็นคือผมไม่ได้เล่นนานนะฮะอันเนี้ย เอ้ยถึงแล้วผมกดอะไรเกาะวะเนี่ยหรือมันเกาะให้เองวะ โอเคเอาน้องหมี <laughs> แลดูเป็นห่วงเนาะอันนี้มัน <laughs> แทนที่จะแบบว่ามาช่วยเราอันนี้มานั่งเล่นรถไฟโอ้ยลูกอ่ะอย่างน้อยๆคิดในแง่ดีน้องก็รอเรา มันไกลไปไหมเราจะอ๋อนี่ไงมันมีสะพานใช่ไหมเราจะต้องโยนน้องหมีไปฝั่งนู้นถึงไหมเนี่ย เรา <laughs> แรงโยนเราไกลจังวะ อ๋อต้องบังคับน้องหมีให้เอาสะพานไหลลงมาด้วยกด X วิ่งแล้วก็โดด เฮ้ยถึงอยู่เกมมันแบบเงียบมากอะเราจะเจอไอ้แขนยาวๆนั่นนี่ปะวะ ผมว่าต้องแกะนั่น <laughs> save เราด้วยไงประเด็นน่ะผมว่าแม่งต้องเจอแน่ๆเลยว่ะสักอย่างอะ ไม่คนก็ผีอันนี้ อะไรวะน่า รูปปั้นอันนี้มันคงไม่ขยับได้หรอกมั้งมันใหญ่ไปอะเรา <laughs> ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไปละไม่รู้แล้ว เราผ่านยาวผ่านยาวนี่ผ่านยาว เฮ้ยเดี๋ยวน้องสไลด์ได้ด้วยเหรอ ไม่ไม่ไม่สไลด์ลูก <laughs> สไลด์ได้สไลด์ใหญ่เลยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เอ้า น้องหมีวิ่งเข้าไปเฉยเอ้าแล้วเราล่ะ เอาน้องหมีทิ้งเราไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เป็นทางบันไดโอเคเราต้องขึ้นตรงนี้เราก็เดินไปฝั่งนู้น แล้วอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนเข็นได้เหรอ เราต้องเอาดันขึ้นไปข้างหน้าเหรอ ใช่ไหมถูกถูกไหมเนี่ยผมดันถูกไหมเนี่ยมันตันตรงนี้ อ่ะแต่น่าจะถูกแหละเพราะเราต้องปีนตรงข้างนี้ไปใช่ไหมชึบโอเคแล้วก็ปีนท่อแดงมานี่อ่ะ ปีนท่อแดงมาตรงนี้ ค่อยๆนะลูกค่อยๆนะอย่าตกนะโอเค แล้วก็ save แล้วด้วย save อีกแล้ว save บ่อยจัง <laughs> โอเคมาเฮ้ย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  อะไร เดี๋ยวน้องขาน้องติดแผ่นไม้เหรอหรืออะไรวะ แล้วน้องหมีหายไปไหนอะ ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยวายกดวายวาย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขาน้องขาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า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 วโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะไปไปไปไหนวะไปไหนวะ เอ้ยไอ้ดัดดัดดัดไอ้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวทุกทุกที่ทุกทางเลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้โหเกมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหห้อยห้อย เฮ้ยรอดรอดรอดพ้นอยู่ไหมรอดพ้นอยู่สไลด์กูสไลด์ เออ เอาแตก อะไรอะ แล้วน้องสนใจแจกันเหรอทำไมอะแจกันมันทำไมอะ โอ้โหแล้วตลอดเวลาที่วิ่งมาแม่งจอยสั่นเลยนะ อะไรวะแล้วน้องหมีหายไปไหนเนี่ย เดินคนเดียวอย่างนี้มันเหงาอะไม่มีน้องหมีมาด้วยอะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรครับเนี่ย เอาขยับได้จริงด้วย อันนี้อะไรเนี่ย boss fight เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามหลักพล็อตเกมอย่างนี้เราจะต้องคอยหลบแสงแดงๆมัน วายวายอย่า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 นะอย่าเห็นอย่าเห็นกูหลบหลังเสานะอย่าอย่าอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้เยอะ แล้วไงต่อเฮ้ยโจ้ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูตามเงาเฮ้ย วายเดี๋ยว ไม่เห็น ตาฝาด โอ้โหมีดึงของอย่างนี้ด้วยอะ เกมแม่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบตรงหลังระฆังได้ไหม ได้ป่าวะ ไม่รู้แล้วว่า เดี๋ยวยังไง ยังไงโอ้โหเดี๋ยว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 ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดิน ตัวมันใหญ่มากตัวมันใหญ่มาก อย่าดึงอย่าดึงนางเงือกคนนี้ไปนะบอกก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยอันนี้ผมว่ามันน่าจะมุดมุดเก้าอี้ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ น้องหมี เราต้องกลับไปตรงนั้นเหรอเราต้อง เราต้อง โอเคน้องหมีน้องหมีมาล่อน้องหมีมาล่ออันนี้โอเคสวย โอ้โหเรายังไงเรายังไงเรายังไงยาวยาวผมเดินยาวแล้วเนี้ย วายอย่าอย่านะ เฮ้ยคงไม่โอ้โหทำลายข้าวของด้วยไม่พอใจอะไรนิดไม่พอใจอะไรหน่อยนี่ทำลายข้าวของ <laughs> แล้วยังไงอะต้องกระโดดต้องกระโดดออกหน้าต่างใช่ไหมอันนี้ เฮ้ย ไปไปแล้วโอ้โหยาวโอ้โห โอ้โหสไลด์ powerpoint ยาวเลยแม่งเอ้ย แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วน้องหมีมาด้วยไหมโอเคน้อง นึกว่าจะทิ้งกันซะแล้วอันนี้กอดไปหนึ่งทีอันนี้โอ้โหไอตัวนั้นมันขยับได้ด้วยอะ ดีนะเมื่อกี้น้องหมีมาล่อให้นิดนึงอันนี้ไม่งั้นน่าจะยาวแน่ๆเลยอะน่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกัน โอ้โห map <laughs> map มืดๆอย่างนี้อีกแล้วไม่ค่อยจะชอบเลยว่ะอะไรเนี่ยฮะคุณผู้ชมว่าไอ้เขากวางข้างหน้ามันจะตุ้งแช่เราไหม ไม่ว่ะอันนี้ไม่ว่ะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงหมายความว่ายังไงกัน โอ้โหแล้วประตูบานนี้นั้นเข้า cutscene เลย ควันมาด้วย <laughs> เปิดปุ๊บควันมาด้วยไง เหมือนจะสื่อว่า ไม่ได้ผ่านการซ่อมบำรุงมานาน โอ้โหห้อง แต่เอ้ย อะไรอีกอะ ให้พักบ้างเหอะจริงๆแล้วอะนะเฮ้ยทำไมเหมือนน้องตัวหด เอ้ยน้องตัวเล็กลง เฮ้ย เอ้า น้องตัวหดฮะอันนี้ แล้วเพลงช่วยอย่าบิ้วได้ไหมเนี่ย <laughs> เออถ้ามันไม่มีอะไรก็ช่วยอย่าบิ้วได้ไหมอันเนี้ย แล้วนี่เราทำโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราเล่นอะไรกับมันได้เยอะเลยอะ เออหรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนเขาเรียกไงนะสลับหัวกวางอันนี้น่าจะเป็น puzzle แน่เลยวะ เฮ้ยดึงหัวกวางนี่มาอ่ะ อ๋อประตูนี้ก็จะเปิด อ่ะ ทางนั้นน้องหมีทางนั้นน้องหมีดึงไว้นะน้องหมีดึงหัวกวางอันนี้ไว้เดี๋ยวเราไปดึงฝั่งนู้นนะเพื่อนโอเคดึงไปแล้ว แล้วก็ แล้วก็ดึงหัวแพะอันนี้ อ๋อแสดงว่าไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเริ่มเห็นแล้วไอ้กล่องนั่นน่ะเหมือนจะเลื่อนได้นะฮะนี้เออเหมือนจะเลื่อนได้ มันมีรอยลากอยู่ฮะนี้ เป็นไปได้ว่าน่าจะต้องเลื่อนมา นี่ไงเลื่อนได้จริงด้วยต้องเลื่อนมาหาไอ้หัวกวางข้างบนนี่แน่เลย ชึบไป ไหวไหมเนี่ย <laughs> สภาพการปีนกล่องนั้นแป๊บหนึ่งนะอ่ะ น้องหมีไปปีนอันนี้แล้วปีนหัวไม่ได้ว่ะแป๊บหนึ่งนะแสดงว่าเราอาจจะต้องไป กดหัวกวางอันนู้นก่อนทางนั้นเดี๋ยวให้น้องหมีไปเล่นกับหัวกวางตัวนู้น แล้วเราจะต้องมาดึงไอ้หัวกวางตรงนี้หรือเปล่า อ่ะลองดูฮะลองผิดลองถูกไปเรื่อยแหละตอนเนี้ย อ่ะน้องหมีดึงยังอ่ะดึงแล้ว อ่ะ อุ้ยไม่ใช่เหรอ เออแต่ผมงงกับอันนี้ว่ะผมงงกับไอ้ตัวอันนี้ตรงกลางอ่ะแสดงว่ามันน่าจะมีสวิตช์ที่สี่แล้วก่อนนะ เออหรือว่าผมจะต้องเอาหัวของตัวอะไรสักอย่างมาแปะไว้ตรงนี้ หรือว่าหีบสมบัตินี้มันเปิดได้เปิดได้ไหม มันเปิดไม่ได้ว่ะน่าจะเป็นที่เลื่อนอย่างเดียวเหรอ อ่ะทำลายข้าวของเกมนี้ต้องทำลายข้าวของ ผมปิดประตูนี้ได้ไหมเออระแวงว่ะเอ้ยเดี๋ยวถ้าพูดถึงหัวกวางอ๋อจำได้แล้วไอ้อันนั้นไงก่อนหน้านั้นน่ะ นี่ไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีหัวกวาง อยู่ใช่ไหม นี่เปล่านี่เปล่า เฮ้ย อันนี้หรือเปล่าฮะ นี่ไงดันแตกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปแปะโอเคมาเว้ย โอ้โหดีนะยังนึกออกแปะไว้ถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องหมีไปเล่นกับไอ้หัวกวางตัวนู้นก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราพอแปะปุ๊บน่าจะเป็นหัวกวางนี้แหละ ชึบ อ่ะแล้วไงสิแล้วถ้าเราปล่อยอ่ะ เฮ้ย แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาวิธีกดอีกอันนึงเหรอแล้ว ทำยังไงอ่ะเพราะว่ามันจะต้องมีคนคอยดึงสามคนน่ะเออเนี่ยเพราะถ้าเราห้อยอยู่อย่างเงี้ย หรือว่าให้น้องหมีไปดึงอันที่สี่ได้วะอ๋อนี่ไง อ๋อใช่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 เพราะว่าดึงอันที่หนึ่งแล้วเราก็ดึงอันที่สองต่อนะครับเออพอดึงอันที่สองปุ๊บอันที่หนึ่งมันก็จะไม่ร่วงแล้ว อ่ะชัวร์ นั่น เรียบร้อยแล้วมันไม่เปิดแสดงว่า <laughs> เราจะต้องปล่อยเราปล่อยได้โอเคแล้วเราก็ดันอันนี้ดันกล่องนี้กลับไปที่เดิมแล้วก็ไปดันหัวแพะน่าจะอย่างนี้นะน่าจะถูกต้อง จึ๊บ จึ๊บ อ่าเรียบร้อยโอ้โห ไปต่อกันดีกว่าฮะอุ้ยพบตู้เซฟ แล้วก็มีช่องปล่องลมให้อันนี้ด้วย อ่ะไปละ ยาว เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวน้องหมีมาก่อนไม่ใช่เหรอได้ข่าว ไอ้ตู้ข้างหน้านี้อย่าเปิดนะ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะเป็นแสงสว่างอันนี้ ไปข้างนอกแล้วเหรอเฮ้ยออกมาข้างนอกแล้ว แสดงว่าได้เจอสิ่งมีชีวิตแล้วสิอันเนี้ย อ่ะเจอกิ้งก่าแล้วหนึ่งอันนี้ <laughs> มันต้องมีอะไรมาโฉบกิ้งก่าตัวนี้ไปแน่ๆ เอาไม่มีว่ะ เดี๋ยวคือสภาพมันไม่ใช่เลยอ่ะคือแบบมันไม่น่าจะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกเลยนะจาก part หนึ่งเลยนะมันเราเหมือนจะอยู่ในอาคารอะไรสักอย่างแล้วก็มาอยู่ในประภาคารแล้วก็ลงมาตรงไหนรถ <laughs> คือมันดูไม่ค่อยต่อเนื่องกันเลยอ่ะโอ้โหมาโซนข้างนอกแล้วฮะผมว่า เจอแน่ๆเลยว่ะแมงมุมเออเพราะว่าเกมแม่งเตือนให้ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเนี้ยแล้วมันออกมาข้างนอกอย่างนี้แล้วด้วย โอ้โหเดินในป่าอย่างนี้ <laughs> ต้องมีแน่ๆแหละขนาดอาจักเกอร์เทลยังมีเลยอ่ะที่ผมเคยเล่นไปอ่ะ เอาอันนี้ขึ้นไม่ได้แสดงว่าน้องหมี น้องหมี ไปขึ้นไปก่อนนะลูกนะ จึ๊บ เดี๋ยว <laughs> จำได้ว่าเหมือนเหวี่ยงไกลกว่านี้นะจริงๆแล้วอ่ะอุ้ยขึ้นไม่ได้อันนี้ขึ้นไม่ได้จริง เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าจะเป็นอาจจะต้องไปหาทางขึ้นที่อื่นอย่างนั้นเหรอ ดันได้ไหมไม่ได้ทางนั้นไปทางนี้ดูสิ แล้วทางนี้ก็ไปไม่ได้เด้อ อันนี้ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมันเอียดเอียดได้เมื่อกี้แป๊บนึงนะแสดงว่ามันน่าจะหักได้แล้วไงอะหักแล้วไงอะ อ่ะโอเคหักแล้วไง มาดูซิอ๋อหักแล้วมาเป็นทางเหยียบทางขึ้นให้อ่ะ มันใช่เหรอจริงๆผมว่าน้องกระโดดปกติก็น่าจะขึ้นได้นะจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องมาเหยียบท่อนซุงก็ได้มั้ง เนี่ยน้องหมีกระโดดอย่างสูงเอาจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> เอาแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นอะไรแปลกๆไหมฮะตรงนี้เห็นใยแมงมุมไหมฮะอันนี้เจอแน่ๆเลยวะข้างหน้านี้เจ้าแปดขาเฮ้ยแต่ตรงนี้มันสวยมากเลยนะโซนตรงเนี้ยมันมันน่าจะไม่มีอะไรไหมตามหลักแล้วนะเพราะว่ามันฉากมันค่อนข้างสวยเลยนะตรงเนี้ยอันนี้มันดึงได้วะน้องหมีเล่นได้ไหม เอ้ยแล้วประเด็นคือน้องหมีมุดโพรงได้ด้วยฮะมุดทำไมอะไปมุดดิลูก เดี๋ยวเราเล่นกับสายอันนี้เอง อ่ะดึงมาทางนี้ ดึงมาเพื่อ ที่จะแบบว่า ให้น้องหมีห้อยไปเหรอ ผมจูงมาสุดแล้ว แล้วบังคับให้น้องหมีอ่ะกระโดดตรงนี้จึ๊บ แล้วก็อ๋อโอเคเราก็ต้องดึงน้องหมีมาที่เดิม อ่ะโอเค อ่าแล้วก็นี่บังคับให้น้องหมีเอาบันไดหย่อนลงมา อ่ะโอ้โห เออเกมนี้มันก็เล่นแบบแปลกๆดีนะเนี้ยแต่ก็ชอบนะ มันดูแบบว่าได้เล่นอะไรหลายอย่างดีฮะ ต้องคิดแบบให้น้องหมีทำนู่นทำนี่ น้องหมีกระโดดไปจริงเหรอโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าไอ้ช็อตเนี้ยกระโดดลงไปอะขึ้นไม่ได้แล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่คุณผู้ชมเห็นไอ้คราบขาวๆข้างล่างนั่นไหมมันใยแมงมุมใช่ไหม <laughs> แล้วคือลงไปกูว่าต้องวิ่งหนีแล้วจังหวะเนี้ยอ่ะ อ่ะสไลด์ลงไปแล้วอ่ะไม่รอดแล้วล่ะอ่ะเข้า cutscene เลยอันนี้กูตาย <laughs> ใช่ โอ้ย น้องหมีกระโดดเอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาอย่างนี้เลยเป้า เอาแล้ว แกไม่รอดแน่ น้องแว่น และน้องหมี น้องหมียังซนอยู่เลยอะในขณะที่น้องแว่นเริ่มเริ่มระแวงแล้วอะเนี้ย ชิบหายแล้วแล้วคือประเด็นคือเจอโดนเจอตัวก่อนไงอันเนี้ย อุ้ยมันอ้อมข้างหลังอะ โอ้โห มุมกล้องภาพอย่างนี้ แมงมุมมันเห็นอย่างนี้จริงเหรอวะ เอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว เฮ้ยอะไรอะลูกแมงมุม เฮ้ย เอา เฮ้ยอย่าเอาน้องกูเอา อย่าเอาน้องหมีไปชิบหายแล้วแล้วแม่มันก็วิ่งตามหลังมาสิเงี้ย ชิบหายแล้ววิ่งก่อนแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เมือกเมือกอะไรดำๆเนี่ยแป๊บนึงเฮ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยผมว่าไอ้กองไฟนี่มันน่าจะแมงมุมมันน่าจะกลัวไหมมันน่าจะเข้ากองไฟไม่ได้แล้วประเด็นคือเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วประเด็นคือมันลากน้องหมีผมไปไหนวะ โอ้โหเดี๋ยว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 เออผมต้องไปตรงไหนต่อวะข้างล่างข้างล่างตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมว่าต้องวิ่งตามกองไฟไป ชัวร์เลยเนี่ย เพราะว่าผมว่าแมงมุมมันน่าจะกลัวกองไฟ เออแล้วไปไปไหนต่อวะแป๊บนึง ชิปและเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาร์ ที เพื่อตอบโต้ อาร์ ที คือปุ่มไหนวะ อาร์ ที นี่ป่ะ ไอ้ไอ้ดอกไม้นี่ทำอะไรได้อะแป๊บนึงนะ อ่ะเฮ้ยมันวิ่งวิ่งแล้วแล้วไงอะ มันจะไล่แมงมุมไปไหม เฮ้ยมันไล่แมงมุมไปจริงด้วย โอเค ว้ายเดี๋ยวโอ้โหเกือบไปแล้ว เฮ้ยน้องหมีอยู่นี่โอเคเดี๋ยวก่อนนะเราหยิบคบไฟมาได้ไหมสวย แล้วก็เอาไปจี้ โอเคเรียบร้อยช่วยน้องหมีแล้วน้องหมีไม่โดนเผาใช่ไหมนี่ <laughs> เฮ้ยอย่านะเจ้าแมงมุมเรามีคบไฟนะ เฮ้ยต้องทำยังไง โอเคต้องตีมาฝั่งนี้ แล้วก็แล้วไฟดับแล้วไงประเด็นอะโอเคขึ้นทางนี้ ว้ายว้ายว้ายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลากอะไรไปอีกแล้ววะนะ เดี๋ยว ขยันลากจังไว้พวกนี้ เดี๋ยว <laughs> ทำไงดีวะทำไงดีวะแป๊บนึงนะส่งน้องหมีไปเป็นตัวล่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ส่งน้องหมีไป เฮ้ยนี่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 อันนี้ทำอะไรอะทำอะไร เฮ้ยอย่าดับไฟกูนะ อ๋อโอเคแล้วไฟมันก็ลาม <laughs> เดี๋ยวตามหลักแล้วมันลามขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ล่วงลงมาทับเอื้อเอื้อเอื้อ มันได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ อ่าโอเคมาถึงจุดแสงสว่างตรงนี้แล้ว ดูสิเฮ้ยเฮ้ย ทำไมกิ่งไม้ตรงนั้นถึงขยับล่ะฮะรู้สึกเหมือนว่า มันจะมีตัวอะไรสักอย่างที่ใหญ่มากๆคอยขยับมันอยู่เลยอ่ะอันเนี้ย ผมว่าย่องไม่ได้ว่ะเพราะว่า มันมันมันเห็นเราแต่แรกแล้วอ่ะมันก็คงคอยจับตาดูเราตั้งแต่แรกแล้ววันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นตามมันไหมคุณผู้ชมเฮ้ย แย่แล้วชิบหายแล้วน้องหมีน้องหมีน้องน้องน้องชิบหายแล้ว <laughs> ยังไงดีอะผมว่ามันกลัวไฟอันเนี้ยจริงแต่ว่ามันอยู่ข้างในนั้นนะฮะ แล้วเราทางข้างหน้าเราต้องวิ่งไปเหรอต้องไปยังไงแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่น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  เฮ้ยมันมันมาจริงปะ มันมามันมาจริงอันนี้มันมาจริงแล้วมันแล้วมันไม่กลัวแล้วมันไม่กลัวไฟแล้วมันไม่กลัวไฟประเด็นมันไม่กลัวไฟ <laughs> ชิบหายแล้วมันไม่กลัวไฟโอ้เย่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคบไฟมาเอาคบไฟมาเอาคบไฟมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวน้องหมี น้องหมีไปไหนแล้ววะเฮ้ยชิบหายแล้ว เอา คือ เดี๋ยวก่อนนะกูจะต้องปกป้องน้องหมีด้วยเอาจริงๆแค่เอาตัวเองยังไม่รอดเลยชิบหายแล้วต้องต้องคอยปกป้องน้องหมีด้วย อันนี้เราน่าจะไม่ต้องกระโดดข้ามก็ได้เราน่าจะเดินผ่านก็น่าจะอันนี้ได้อ่ะโอเค มันกลัวไหมมันกลัวจริงเหรอมันไม่กลัวนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมันกลัวเฮ้ยมันกลัวจริง เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อได้ผลหรือนี่เดี๋ยวมันไล่แมงมุมตัวเล็กไม่ได้แต่มันไล่แมงมุมตัวใหญ่ได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยวายอย่าอย่าทำน้องหมีอย่าทำน้องหมีมึงยังไงเรายังไงแมงมุม <laughs> แล้วรอบนี้มันไม่ได้เล่นน้องหมีไงรอบนี้มันเล่นกู <laughs> โอเค รอบแรกมันจะเล่นน้องหมีก่อนนะฮะนี้เออรอบสองมันเล่นเรา <laughs> เออเราวิ่งยาวเลยได้ไหม วาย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 น่าจะวิ่งยาวเลยได้ถ้าเกิดว่า เดี๋ยว โอเควิ่งยาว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 ได้นี้จึ๊บวิ่งยาวแล้วก็ กูลงถ้ำแมงมุม นั่นเป็นจุดที่แย่ที่สุดเลยนะอันนี้ ลงในส่วนไหนไม่ลงลงไปในถ้ำแมงมุม โอ้โห อันนี้มันเป็นไข่แมงมุมมาคุณผู้ชม โอเคโอเคใจเย็นๆเดินดีๆเดินดีๆอันนี้เดินดีๆ โอ้โห ผมกลัวว่ามันจะมีตัวที่มันใหญ่กว่านี้ <laughs> หมายถึงแมงมุมอ่ะผมเอ้ยว้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมุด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 เฮ้ยมันเดินตามมาแล้วว้าย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจิ้มจุ่มมันจิ้มจุ่มโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตามลำควานวันนี้ชิบหายแล้วมันตามมันตามเอามือมาสอดแทรกโอ้โหกูเดินไถกูเดินไถไข่แมงมุมยับเลยอันนี้ โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าเดินตามมา โอ้โหแล้วมีแมงมุมอยู่ข้างหน้าครับผมอันนี้เป็นแมงมุมตัวเล็ก ชิบหายแล้วเราต้องเดินเราต้องเดินวนกับมันเฮ้ยแล้วไอ้แมงมุมตัวเล็กๆตัวน้อยๆนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจุ่มขามันจะจุ่มขาไว้ตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวชิบหายแล้วกูโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดนยังรอดพ้นอยู่ยังรอดพ้นอยู่อันนี้เดินตามไอ้แมงมุมตัวนี้ไปมันจะต้องคอยอันนี้ให้เราโอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี้มันจุ่มมันลงมาก่อนโอเค น้องหมีดูแลตัวเองนะเนี้ยเดี๋ยว ดูแลตัวเองนะเพื่อน โอเคเราน่าจะไปทางนี้นะฮะน่าจะไม่ <laughs> น่าจะไม่ใช่กระโดดลงไปข้างล่างนั่นหรอกนะไอเนี้ย โอ้โหขึ้นมาได้แล้ว โอ้โห เรายังไม่พ้นกับไอ้แมงมุมพวกนี้อีกเหรอถ้าเราเดินกลับหลังโอเคถ้าเราเดินมาทางนี้ปุ๊บเราจะเจอกับคบไฟโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับกับเกมเอ่อ Daydream Forgotten Sorrow นะครับผมนะหรือว่าฝันกลางวันลืมความเศร้านะครับผมนะ part นี้ก็เจอของจริงไปแล้วนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม